เมื่อช่วงเย็นของวันนี้นักประดาน้ำจากมูลนิธิมิตรภาพสามัคคีหาดใหญ่ได้นำเรือลงไปค้นหาร่างของนายจารุเดชสุขนุ้ยอายุ 25 ปีชาวประมงพื้นบ้านที่ออกไปวางกัดในทะเลสาบสงขลาบริเวณใต้สะพานติณสูลานนท์ช่วงที่ 2 แต่ได้พลัดตกจากเรือจมหายไปตั้งแต่เมื่อวานนี้ซึ่งเป็นช่วงที่คลื่นลมมีกำลังแรงและสูญหายไปในทะเลสาบสงขลายังไม่พบร่างโดยนักประดาน้ำได้จัดทีมจำนวน 5 ชุด หมุนเวียนการดำน้ำค้นหาบริเวณตอม่อใต้สะพานติณสูลานนท์ช่วงที่ 2 ซึ่งเป็นช่วงที่อยู่กลางสะพานโดยมีกำลังตำรวจสภ.เมืองสงขลาและผู้นำท้องถิ่นรวมทั้งชาวบ้านช่วยกันนำเรือออกค้นหาในทะเลสาบสงขลาอีกทางแต่ก็ยังไม่พบร่างจึงต้องยุติการค้นหาเพราะย่างเข้าสู่ช่วงค่ำจากการเปิดเผยของญาติบอกว่านายจารุเดชเป็นชาวประมงพื้นบ้านในพื้นที่บ้านเขาเขียวนำเรือออกมาวางกัดจับปลาบริเวณใต้ตอม่อสะพานติณสูลานนท์ช่วงที่ 2 พร้อมกับเพื่อนชาวประมงที่มาด้วยกันประมาณ 10 ลำซึ่งเมื่อวานนี้ในทะเลสาบสงขลาคลื่นลมแรงมากและมีฝนตกด้วยเพื่อนๆได้พากันกลับเข้าฝั่งหมดเหลือลำของนายจารุเดชเพียงลำเดียวกระทั่งเวลาผ่านไปก็ยังไม่กลับเข้าฝั่งจึงคาดว่าน่าจะถูกคลื่นซัดจนตกจากเรือและจมหายไปในทะเลสาบสงขลาโดยในวันพรุ่งนี้เจ้าหน้าที่จะระดมออกค้นหาอีกครั้งจนกว่าจะเจอ นี่ก็คือภาพบรรยากาศทั้งหมดของการค้นหาร่างของผู้เสียหายที่ทีมงานตัวพ่อและไทยสงขลาลงพื้นที่เอามาให้ได้ชมครับ
ไม้ลอยลอยแล้ว